และในช่วงนี้ค่ะก่อนจะพาไปดูโครงการดีๆ ของกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าอวค่ะ กับโครงการที่ชื่อว่าสร้างโอกาสการเรียนรู้สู่ความสำเร็จค่ะ
นางสาวศุภมาส อิสระภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานเปิดงานโครงการสร้างโอกาสการเรียนรู้สู่ความสำเร็จ Vision Talk สี่ มหาวิทยาลัย พร้อมกล่าวปาฐกถาเรื่องการสร้างโอกาสการเรียนรู้สู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน
เราได้จัดโครงการนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้กับเด็กนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่ยังขาดโอกาสที่อยู่ใน ภูมิภาค ที่อาจจะไม่ได้รับโอกาสได้พบกับผู้ที่เป็นบุคคลต้นแบบ ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ เราจึงได้นำบุคคลเหล่านี้เนี่ยไปหาเด็กๆถึงที่นะคะ เพื่อที่จะได้เป็นผู้ให้แรงบันดาลใจ เป็นผู้ให้ความรู้ให้แนวคิด แล้วก็ได้แชร์ประสบการณ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ น้องๆเยาวชนที่อยู่ใน พื้นที่ห่างไกล สามารถที่จะได้เข้าถึงบุคคลต้นแบบได้ นอกเหนือจากโลกปัจจุบันที่มีการสื่อสารเพียงข้างเดียวนะคะ ก็คือทุกคนก็เข้าสู่โซเชียลมีเดีย เพื่อที่จะเข้าไปอ่านเข้าไปดู แต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะถาม ไม่มีโอกาสที่จะตอบ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็เป็นโครงการที่เรามีความตั้งใจที่จะเปิดโอกาส เปิดพื้นที่ทางโอกาสให้กับเด็กๆเยาวชนทุกคนเนี่ยได้เพิ่มโอกาสในความสำเร็จในชีวิตได้นะคะ
ภายในงานมีการเปิดเวทีเสวนาสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ การบริหารโอกาสสู่เส้นชัยด้วยความสำเร็จที่ออกแบบได้ ซึ่งมีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์เส้นทางชีวิต มุมมองแนวความคิดวิธีตั้งเป้าหมายกับการออกแบบความสำเร็จด้วยโอกาสกับต้นทุนทางสังคมที่แตกต่างกัน